ซูเราะห์อัลญุมุอะห์ ซูเราะห์อัลญุมุอะห์เป็นบทบัญญัติมาดานียะห์มี11อายะห์ ความหมายโดยสรุปของซูเราะห์อัลญุมุอะห์ ซูเราะห์นี้เป็นซูเราะห์มาดานียะห์ที่กล่าวถึงการตราข้อบัญญัติเป้าหมายหลักซึ่งซูเราะห์พาดพิงถึงการชี้แจงบัญญัติของการละหมาดวันศุกร์ซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงบัญญัติเป็นฟัรดูแก่บรรดามุมิน ซูเราะห์ได้กล่าวถึงการส่งทูตคนสุดท้ายมาคือมุฮัมมัดอิบนุอับดุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และว่าท่านเป็นความเมตตาที่ถูกกำนานมาให้มนุษยชาติอัลลอฮ์ทรงปลดเปลื้องชาวอาหรับให้พ้นจากความมืดแห่งการตั้งภาคีและการหลงทางทรงให้เกียรติแก่มนุษยชาติเพราะท่านสารของท่านเป็นเสมือนโอสถขนานวิเศษที่จะเยียวยาโรคต่างๆของสังคมมนุษย์หลังจากที่สังคมนั้นระเหเร่ร่อนท่ามกลางความมืด ซูเราะห์ได้กล่าวถึงพวกยะฮูดและการหันห่างของพวกเขาจากบทบัญญัติของอัลลอฮ์ โดยที่พวกเขาถูกใช้ให้ปฏิบัติตามข้อบัญญัติของคัมภีร์อัลเตารอต แต่พวกเขาผินหลังให้ มิได้ให้ความสำคัญของคัมภีร์ ซูเราะห์ได้ยกอุทาหรณ์ว่าพวกเขาเปรียบเสมือนลาที่แบกหนังสือจำนวนมากที่มีประโยชน์บนหลังของมัน แต่มันจะไม่ได้อะไรเลยจากการแบกหนังสือนั้นนอกจากความเหนื่อยยากและนั่นคือบั้นปลายของความทุกข์ยากและความน่าสังเวช ซูเราะห์ได้กล่าวถึงบัญญัติการละหมาดจุมอะห์ โดยเรียกร้องบรรดามุมินผู้ศรัทธาให้รีบเร่งไปสู่การทำละหมาดและห้ามพวกเขาไม่ให้ทำการค้าขายเมื่อมีการอาซานเรียกร้องไปสู่การละหมาด ซูเราะห์ได้จบลงด้วยการเตือนมิให้พะวงอยู่กับการค้าขายและการละเล่นจนกระทั่งลืมการละหมาดซึ่งเหมือนกับสภาพของพวกมุนาฟิกีนซึ่งพวกเขาเมื่อทำละหมาดพวกเขาจะทำแบบเกียจค้านและอิดเอื้อน
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอ
يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم.
สิ่งที่อยู่ในชั้นฟ้าทั้งหลายและสิ่งที่อยู่ในแผ่นดินต่างแซ่ซ้องสดุดีแด่อัลลอฮ์ผู้ทรงอภิสิทธิ์ผู้ทรงบริสุทธิ์ผู้ทรงอำนาจผู้ทรงปรีชาญาณ
هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
พระองค์ทรงเป็นผู้แต่งตั้งรอซูลขึ้นคนหนึ่งในหมู่ผู้ไม่รู้จักหนังสือจากพวกเขาเองเพื่อสาธยายอายะต่างๆของพระองค์แก่พวกเขาและทรงทำให้พวกเขาผุดผ่องและทรงสอนคัมภีร์และความสุขุมคัมภีรภาพแก่พวกเขาและแม้ว่าแต่ก่อนนี้พวกเขาอยู่ในการหลงผิดอย่างชัดแจ้งก็ตาม
وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم.
และกลุ่มชนอื่นๆในกลุ่มพวกเขาก็จะติดตามมาภายหลังจากพวกเขาและพระองค์เป็นผู้ทรงอำนาจผู้ทรงปรีชาญาณ
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
นั่นคือความโปรดปรานของอัลลอฮ์ทรงประทานความโปรดปรานนั้นแก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์และอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง
مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين.
อุปมาบรรดาผู้ที่ได้รับคัมภีร์เตารอตแล้วพวกเขาไม่ได้ปฏิบัติตามที่พวกเขาได้รับมอบประหนึ่งเช่นกับลาที่แบกหนังสือจำนวนหนึ่งบนหลังของมัน อุปมาชนที่ปฏิเสธต่อสัญญาณต่างๆของอัลลอฮ์มันช่างชั่วช้าจริงๆและอัลลอฮ์จะไม่ชี้แนะทางแก่หมู่ชนผู้อาธรรม
قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
จงกล่าวเถิดมูฮัมหมัดโอ้บรรดายิวเอ๋ยหากพวกท่านอ้างว่าพวกท่านเป็นมิตรของอัลลอฮ์อื่นจากมนุษย์ทั้งหลายแล้วไซดังนั้นพวกท่านก็จงมุ่งหวังความตายกันเถิดหากพวกท่านเป็นผู้สัตย์จริง
ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين.
แต่ว่าพวกเขาจะไม่มุ่งหวังมันเป็นอันขาดเนื่องด้วยสิ่งที่มือของพวกเขาได้ประกอบกรรมชั่วไว้ก่อนและอัลลอฮ์ทรงรอบรู้พวกอธรรมทั้งหลาย
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
จงกล่าวเถิดมูฮัมหมัดแท้จริงความตายที่พวกท่านหนีจากมันไปนั้นมันจะมาพบกับพวกท่านแล้วพวกท่านจะถูกนำกลับไปยังพระผู้ทรงรอบรู้สิ่งเร้นลับและสิ่งเปิดเผยและพระองค์จะทรงแจ้งแก่พวกท่านตามที่พวกท่านได้ประกอบกรรมไว้
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
โอ้บรรดาผู้ศรัทธาเอ๋ยเมื่อได้มีเสียงร้องเรียกอาซานเพื่อทำละหมาดในวันศุกร์ก็จงรีบเร่งไปสู่การรำลึกถึงอัลลอฮ์และจงละทิ้งการค้าขายเสียนั่นเป็นการดีสำหรับพวกเจ้าหากพวกเจ้ารู้
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
ต่อเมื่อการละหมาดได้สิ้นสุดลงแล้วก็จงแยกย้ายกันไปตามแผ่นดินและจงแสวงหาความโปรดปรานของอัลลอฮ์และจงรำลึกถึงอัลลอฮ์ให้มากๆเพื่อว่าพวกเจ้าจะได้รับชัยชนะ
وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
และเมื่อพวกเขาได้เห็นการค้าและการละเล่นพวกเขาก็กรูกันไปที่นั่นและปล่อยให้เจ้ายืนอยู่คนเดียวจงกล่าวเถิดโมฮัมหมัดสิ่งที่มีอยู่ณอัลลอฮ์นั้นดีกว่าการละเล่นและการค้าและอัลลอฮ์นั้นเป็นเลิศยิ่งในหมู่ผู้ประทานปัจจัยยังชีพ